วันนี้นุ้ยจะพามาดูเมล็ดคื่นช่ายที่นุ้ยบ่มไว้ในห้องมืด 7 วันทับซ้อนกันแบบนี้ค่ะว่าจะงอกหรือไม่ตอนนี้เราเห็นน้องโผล่ขึ้นมาบนผ้าแล้วค่ะ
แบบ แต่ แล้ว
ก็จะสังเกตว่าน้องติดผ้าขึ้นมาด้วยนะคะเปิดกล่องทีไรใจฟูมากๆเลยค่ะนุ้ยจะบ่มแบบทับซ้อนกัน
เวลา ค่ะ
7 วันระหว่างนั้นเราก็จะรดน้ำจากทางด้านบนแค่วันละครั้งค่ะก็จะงอกออกมาประมาณนี้เลยสวยเห็นแบบนี้และใจฟูเลยค่ะ
เรา เมล็ด สวย
การบ่มแบบทับซ้อนกันเมล็ดก็จะติดฟองน้ำขึ้นมาจากทางด้านล่างด้วยนะคะต้องซีเรียสนะคะ
ค่ะ แต่ไม่
เพราะตอนที่เราเรียงเมล็ดจะเรียงเมล็ดแบบเอียงไม้ลงไปในร่องของฟองน้ำบ่มแบบทับซ้อนกันแบบนี้จะทำให้เราประหยัดเวลาประหยัดพื้นที่ต้องคอยกังวลว่าหน้าฟองน้ำจะแห้งน้ำในถาดจะแห้งเลยค่ะตรงนี้นุ้ยเจาะรูด้วยนะคะที่จะระบายน้ำออกเราเอาออกมาจากกล่องบ่มเราก็จะวางไว้ตรงนี้เลยค่ะ
นุ้ย การ ประหยัด ไม่ หรือ กล่องโฟม เพื่อ พอ
จะวางไว้ตรงนี้อีก
นุ้ย
3 วันที่จะเอาออกไปที่โรงเรือนตอนนี้เรียกว่าการรับแสงแต่ยังไม่ได้เอาออกไปที่แดดนะคะ
ก่อนที่ ขั้น
จะให้น้องงอกอีกสักประมาณ 3 วันวันเราก็จะรดน้ำ
ทุก